สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนั่นเองนะคะ ก็ชาแนลนี้นะคะ เปลี่ยนจากการ นับวันที่นะคะ ตามโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ เปลี่ยนมาเป็นนับตามโหราศาสตร์ไทย นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะคะ ในการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักค่ะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สิบถ้วยนะคะ สามดาบค่ะ เจ็ดถ้วยนะคะ และเป็นไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะอยู่กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ เอ่อ จากตามหน้าไพ่นะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ กรณีแรกชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อาจจะดีลกับคนที่ เอ่อ มีตัวเลือกทางเลือกเยอะนะคะ เอ่อ เราอาจจะเข้าไปเป็นตัวเลือกเขา หรือเราอาจจะดึงเขาเข้ามาเป็นตัวเลือกของเราก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เอ่อ มีปัญหาจุกจิกในความสัมพันธ์เยอะมากมาย หนึ่งในปัญหานั้นนะคะ นอกจากที่จะเป็นปัญหาตัวเลือกทางเลือกรักสามเศร้าแล้วนะคะ ก็ยังอาจจะเป็นปัญหาที่ เอ่อ คนในครอบครัว ผู้ใหญ่ในครอบครัว ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยหรือไม่ชอบนะคะ เอ่อ ใครสักคนหนึ่งในความสัมพันธ์ ก็คือมี มี มีครอบครัวเข้ามาเป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นอุปสรรคหรือ เอ่อ เป็น เขาเรียกว่า ปัจจัย อ่า ในความสัมพันธ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย เอ่อ มีปัญหาเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นทางฝั่งคุณ หรืออาจจะเกิดขึ้นทางฝั่งเขาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์ต่างๆ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ สามถ้วยนะคะ สามถ้วยมาตำแหน่งเดียวกันกับสามดาบใบเมื่อกี้เลยนะคะ ไพ่ Judgment ค่ะ และเป็นไพ่สี่ดาบนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น บรรยากาศความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ก็จะนิ่งๆ อืม ปัญหาต่างๆที่ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้หยุดชะงักหรือว่าไปต่อไม่ได้นะคะ ก็ยังคงมีอยู่แต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่รู้สึกว่าต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการสื่อสารด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าเหมือนยิ่งสื่อสารก็ยิ่งปัญหาเหล่านั้นก็ยิ่งไม่ได้ไม่ได้หายไปค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของปัญหาในเรื่องราวของรักสามเศร้า หรือใครที่มีความลับปิดบัง อ่า นะคะ ในเดือนนี้ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ถ้าหากว่าคุณมีความลับกับคู่ ความลับจะถูกเปิดเผยนะคะ อาจจะ ทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นได้ หรือถ้าหากว่าคู่ของคุณมีความลับ คุณก็อาจจะไปได้รับรู้รับทราบ ความลับของคู่ของคุณว่า เอ้ย ที่ผ่านมาเขาปิดบังอะไรคุณไว้ อะไรประมาณนี้ แต่ไม่รู้สึกว่าบรรยากาศตรงนี้ค่ะ อืม ถ้ามันเป็นเติร์ดอะ มันไม่แฮปปี้อยู่แล้ว อืม แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ ไม่รู้สึกว่า ปัญหาเหล่านี้มันไม่ได้ พอ พอได้รับรู้หรือรับทราบอะค่ะ มันไม่ได้เกิดการแก้ไขขึ้นเลยทันที แต่มันจะเหมือนกับว่า จะต้อง จะต้อง จะต้องดึงสติก่อนอะ เออ ที่ ที่จะได้คุย ที่จะได้พูดกันอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ตามหน้าไพ่ก็ยังไม่ได้มีการเลิกกันแต่อย่างใดนะคะ ความสัมพันธ์ยังอยู่นะ แต่มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะมี การได้รับข่าวสาร หรือได้รับรู้ความจริงอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันต้องหยุดชะงักลงประมาณนี้ก็ได้ หยุดชะงักไม่ใช่เลิกนะคะ อืม เหมือนกับห่างกันสักพักอะไรประมาณนี้ หรือเหมือน หรืออาจจะเป็นการแบบขอรวบรวมสติก่อนอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์กับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ขอดูของชาวสิงห์ก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่กรณีของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สี่ สี่เหรียญนะคะ เก้าไม้เท้าค่ะ ไมรู้สึกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นปัญหาที่เกิดเคยเกิดขึ้นแล้วอะ อืม เคยพูดกันแล้ว เคยแก้แล้วก็แก้ไม่ได้ เคยเกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นอีก อะไรประมาณนี้อะนะคะ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ มีความไม่พออกพอใจในความสัมพันธ์ มีความเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งนะคะ และเป็นไพ่หนึ่งดาบค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เอ่อ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่กรณีของคุณ ไม่รู้สึกว่าคุณรู้สึกไม่พอใจแหละ คุณรู้ ใช่ มัน มันมี เป็น เป็นความรู้สึกไม่พอใจ เป็นความรู้สึกเบื่อ รู้สึกเซ็งกับปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วไม่ได้ถูกการแก้ไข ไม่ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง อืม คุณเจ็บแล้วเจ็บอีก อืม คุณผิดหวังแล้วก็ผิดหวังอีก จนกลายเป็นว่าตัวคุณมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์ แล้วก็หวาดระแวงในตัวคนคนนี้ที่คุณคบอยู่ด้วยนะคะ คุณเริ่มที่จะ อยู่ในมุมของตัวเองมากขึ้น ชัดเจนกับความสัมพันธ์มากขึ้น ชัดเจนกับสิ่งที่คุณต้องการมากยิ่งขึ้น อะไรประมาณนี้ แล้วอาจจะมีการยื่นข้อเสนอกันเกิดขึ้นก็ได้ว่า อืม ถ้าหากว่าไม่ได้แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งั้น ก็คงถึงเวลาที่เราจะต้องปล่อยกันและกันไปแล้วนะ อะไรประมาณเนี้ย อืม อาจจะ อาจจะมีความคิดแบบเนี้ยเกิดขึ้นในฝั่งของชาวสิงห์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า คนที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คิดถึงคนคนนี้คิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ มาดูกัน ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เดอะซันค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเอาแต่ใจ เออ มีอีโก้อะไรประมาณเนี้ยนะคะ เด็กถือดาบ เขารับรู้ได้ว่าคุณโกรธ คุณโมโหนะคะ เก้า เก้าเหรียญนะคะ อีกหนึ่งใบค่ะ และเป็นไพ่แฮงแมนนะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คนที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาววันอาทิตย์ค่ะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุดินพฤษภกันมังกรก็ได้ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ตัวเขารู้สึกคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ตัวเขาอะไม่ได้อยากตัดความสัมพันธ์นี้นะ แต่ก็รู้สึกว่า มีก็เหมือนไม่มีเช่นเดียวกัน เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะเอาแต่ใจ อืม มีความเป็นตัวตน มีตรรกะอีโก้ที่สูงมากๆ จนบางครั้งบางทีตัวเขาตามคุณไม่ทัน ตามใจคุณไม่ทันอะไรประมาณเนี้ย อืม เขารู้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ถามว่าเขาอยากจะเคลียร์ไหม เขาก็อยากจะเคลียร์ค่ะ แต่มันเหมือนกับว่า เขาไม่อยากปะทะเลยอะ อืม เพราะเขารู้ว่าถ้าปะทะกันเกิดขึ้นน่ะ ความสัมพันธ์นี้มันจะ มันจะแย่ในทันที อืม แล้วเขาไม่ได้อยากให้ ให้โกรธ ให้เกลียด หรือมีความไม่พอใจ เกิดขึ้นมาอีก เพิ่มขึ้นอีกอะไรประมาณเนี้ย อืมนะคะ เขายังมองว่าคุณน่ะ ยังเป็นความสว่าง ยังเป็นความสดใสในชีวิตเขา ซึ่งเขาไม่อยากจะตัดไป แต่เขาก็รู้ว่า ความชัดเจนของคุณที่ที่ความต้องการอย่างชัดเจนที่คุณที่คุณมีอะค่ะ ที่คุณแบบบอกเขาหรือต้องการหรือพูดให้เขารับรู้ว่าเขารับรู้รับทราบนะ ไม่ใช่ไม่รู้นะคะ แต่ตัวเขาก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะทำอะไร หรือ take action ใด ๆ ที่มากกว่านี้อะค่ะ อืม เหมือนกับตัวเขาก็ต้องการเวลาคิดพิจารณาเช่นเดียวกัน นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ outcome ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ อาจจะต้องรอค่ะ รอเวลาที่เหมาะสม Wheel of Fortune นะคะ ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ และเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ เอ่อ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์อย่างที่ไมค์บอกเนาะว่าอาจจะต้องอาศัยความพร้อมทั้งคู่ เพราะว่าต่างคนต่างต้องการเวลาในการพิจารณาความสัมพันธ์ ถามว่ามันมันจะมีการสื่อสารกันเกิดขึ้นไหม ไพ่เด็กถือไม้เท้าขึ้นมาบวกกับไพ่ Wheel of Fortune บอกว่ามีโอกาสที่จะได้ได้ได้สื่อสาร แต่ต้องผ่านช่วงเวลาเนี้ยไปก่อน เหมือนกับต่างฝ่ายต่างนิ่ง ต่างฝ่ายต่างต้องการความ ต้องการเวลาที่จะต้องต้องรวบรวมสมาธิรวบรวมสติอะค่ะ อืม พิจารณาตัดสินใจ ในฝั่งของตัวเองว่า เอ้ย ต้องการอะไร ที่แท้จริงในความสัมพันธ์ แล้วค่อยมาคุยกัน นะคะ ด้วยด้วยเหตุและผลด้วยสติ ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาอารมณ์มาปะทะกันน่ะ อืม ตามหน้าไพ่เป็นแบบนั้นนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะจะมีการสื่อสารจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณและเขาว่าว่าจะตกลงในความสัมพันธ์กันแบบไหนนะคะ แต่ละคู่แต่ละกรณีแต่ละปัญหาแตกต่างกันนะคะ แต่แต่ตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมาจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน แต่ว่า ต้องผ่านช่วงระยะเวลาในการนิ่งคิดพิจารณา ก่อน ต่างฝ่ายต่างต่างต้องไปดึงสติกันก่อนนะคะ อืม ถึงจะมาคุยกันได้ ถึงจะมาสรุป ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นไปในทิศทางไหนอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ขอคำแนะนำนะคะคำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่ ห้าดาบนะคะ ไพ่คิงถือถ้วยนะคะ ไพ่เก้าถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สิบไม้เท้า ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ไพ่คำแนะนำนะคะ บอกว่าให้วางอีโก้ลง ให้วางตรรกะความเป็นตัวตนความอยากจะเอาชนะคะคานซึ่งกันและกันลง ทั้งคุณและเขานะ ไม่ใช่แค่ชาวสิงห์อย่างเดียว ชาวสองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ให้วางลงแล้วพิจารณาด้วยด้วยเหตุและผลนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรา ถ้ายังอยากจะมีกันและกันอยู่ ก็ต้องวางอีโก้ลงอ่ะ อืม เจอกันคนละครึ่งทาง แล้วลอง แล้วลองดูอ่ะ ลองพิจารณาดู ลองคุยกันดูว่า เอ้ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันหนักไปหรือเปล่า ปัญหาเนี้ยมันหนักเกินที่จะแบกไหม ถ้าหากว่าช่วยกันแบก ช่วยกันแก้ไขนะคะ คุยกันได้ โอเค มันได้ไปต่อ มันอาจจะไม่ได้แบบ fulfill อาจจะไม่ได้เติมเต็มอะไรกันขนาดนั้น แต่มันเป็นความสุขที่คนทั้งคู่สามารถที่จะพออกพอใจซึ่งกันและกันได้ แต่ถ้าถามว่า แต่ถ้าหากว่าคุยกันแล้ว แล้ว แล้วยังไม่สามารถที่จะปรับปรุงหรือว่าลด หรือเพิ่มหรือเติมเต็มให้กันได้ ไม่รู้สึกว่ามันอาจจะหนักเกินไปหรือเปล่า ที่จะต้องแบกความสัมพันธ์นี้ แล้วก็มันจะทุกข์อยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้อะค่ะ มันต้องแบ่งเบาซึ่งกันและกันเนาะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ชาวสิงห์เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใจเย็นๆ แล้วก็ลอง ลองคุยกันดู ลองจูน ปรับจูน ปรับเปลี่ยน ลองคุยกัน ลองแก้ไขกันในปัญหาที่เกิดขึ้น ถ้าปัญหานี้ที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ มันแก้ได้ โอเค เราแก้นะคะ ถ้าหากว่ามันเกินเยียวยาแล้ว มันเกินที่จะแบกแล้ว มันเหนื่อยแล้ว มันหนักแล้วอะค่ะ ก็ลองมานั่งทบทวนดู ลองเวทความสุขกับ กับความ toxic ในความสัมพันธ์ดูอะค่ะ ถ้าหากว่าความสุขมันมากกว่า แล้วเรายังอยากจะมีไว้อะ อืม แล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็อยากจะมีเราเช่นเดียวกัน ก็ลองไปต่อนะคะ แต่ถ้าหากว่าเวทดูแล้วอะมัน toxic มากๆจนเรารู้สึกว่า ในความสัมพันธ์นี้เราไม่ได้มีความสุขเลย มันเป็นภาระ มันทำให้เราทุกข์ มันไม่ได้เติมเต็ม มันไม่ได้เป็นกำลังใจให้แก่กัน ก็ลองพิจารณาดูใหม่นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ